เซี่ยงจี๊ใหญ่มากๆโอ้โหร้านเจ๊หมายเอามาลุยกันครับสุดยอดโอ้โหเซี่ยงจี๊ลงน้ำแบบนี้เลย อือหือ ใครอยากปรุงน้ำจิ้มนะฮะดูนี้นะครับวิธีการปรุงนะครับนี่แล้วดูเซี่ยงจี๊ ร้านนี้นะฮะมาแผ่นแบบเท่าลูกอ่ะใหญ่เป็นลูกเลย โอ้โห อือหือดูความโดดเด่นเซี่ยงจี๊ ลุยฮะ จะเอาเข้าปากยังไงอ่ะใหญ่ขนาดเนี้ย นึกไม่ออก เอา ลาดลงไป โอ้โห เก็บครบไหมเนี่ย มา ลุยครับพระรามสองสี่เจ็ดนะครับมีร้านนี้เลยเจ๊หมายเกาเหลาเลือดหมูร้านนี้นะฮะใช้อะไหล่ชิ้นใหญ่มากเส้นจีก็มีหมูก็มีมาดูสามชั้นในในหม้อข้าวต้มกันดีกว่า นี่ โหนี่เอาไปทำทำหมูกรอบป่ะ
ครับผมทำหมูกรอบครับ
โอ้โห แล้วเครื่องต่างๆนะฮะครบจริงๆ หัวใจปอดเอยเลยเอยใหญ่ๆกระเพาะกระเพาะไส้ เซี่ยงจี๊นะครับชิ้นใหญ่ๆของเรา ลงไปแล้วโอ้โห โอ้ จีล้วนพร้อมลุยแล้ว หมูกรอบแปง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 เลย อือหือ อร่อยแบบครบๆไป เกาเหลาเลือดหมูร้านเจ๊หมายนะฮะ เซี่ยงจี๊แบบโคตรพิเศษ อือหือมารู้จะลุยเริ่มยังไงก่อนเลยเอาปรุงน้ำจิ้มก่อนใครอยากปรุงน้ำจิ้มนะฮะดูนี้นะครับวิธีการปรุงนะครับนี่ใส่พริกไปตามใจฝันนะครับแล้วก็น้ำปลาน้ำปลาก็ตามใจฝันเลยเหมือนกันปรุงรสที่เราชอบนะฮะอย่างเราไม่กินเค็มมากแต่เราเน้นเปรี้ยวแต่ละกันอ่านี่อย่างงี้มาน้ำจิ้มใช่ไหมฮะ แล้วรสชาติมันจะเข้มข้นมันจะเค็มกับเปรี้ยวโดดน้ำซุปใส่ลงไปสองช้อน นี่แบบนี้ แล้วคนได้เลย น้ำจิ้มตามสไตล์เรา ดูให้ โคตรแผ่นใหญ่แผ่นโตอ่ะดูดิ สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มลุยครับ อือหือ อือหือ จมปอก โอ้ อือหือ พริกไทยหอมมากและเผ็ดมาก ใหญ่สุดๆ เซี่ยงจี๊ดีอ่ะ ไม่มีกลิ่นเลย โอ้โห จะงับแต่ละทีนี่ เต็มปากเลยครับ อือหื ผมตอบว่า อันนี้ใส่ทุกอย่างครบนะฮะ ต้องรายงานก่อน แล้วดู อีกหนึ่งอย่างร้านนี้ที่ใหญ่มากๆนะฮะคือเลือด ให้เลือดมาแบบ ก้อนอย่างเงี้ย โอ้โหวางบนข้าวดูความนุ่มดิ ค่อยๆตัดไป ตัดตัดยีๆอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แบะออก น้ำจิ้มราด อือหือ เวลากินเลือดนะฮะ ค่อยๆฝานขึ้นมา ดูความร้อนสิ จะเย็นไหมน่ะ ลุยครับ อืม เลือดนุ่มมาก นุ่มๆเด้งๆเลยอ่ะโอ้โหดูดิ เหมือนหัวใจเต้นเลือดหมูร้านนี้ โคตรดีลุยครับ อ้าย แล้วนี้ นี่ หมูกรอบ กรอบกรอบกรึบกรึบ อือหือ ราดลงไป ฟังเสียงนะฮะลุยครับ อืม หนังกรอบดีมาก อร่อยมาก อือหือ หมูกรอบมาจุ่มน้ำ หมูกรอบในน้ำจิ้ม โอ้โห อือหือ หมูกรอบเนื้อแน่นแล้วก็นุ่มแล้วก็พริก ลุยครับ อืม นุ่มมาก กินกุ้ยช่ายครับ อันเนี้ย แก้ร้อนในอย่างดีเลยเขาบอก ใหญ่ทุกอย่าง บัว ตับโคตรใหญ่เลย โอ้โห ตับเดียวเท่าสามตับอะ <laughs> ลุยครับ อือหือ โอ้ แซ่บมากซดน้ำก่อน อือดูเลือดร้านนี้ ดูความใหญ่ ใหญ่แบบอือหือ อภิมหามหึ่ม ลงไปในน้ำจิ้มเลย นี่ค่อยๆแหวกค่อยๆฉีก ให้ความให้ความให้น้ำจิ้มมันซึมเข้าไปในเลือดเยอะๆโอ้โห ตัดแล้วเป็นชิ้นๆอย่างนี้ อู้ดูความนุ่มดิ อุ้ยสุดยอดเลยลุยครับ อืม เลือดนุ่มดีมาก มา ที่สุดท้าย จะเอาเข้าปากยังไงอ่ะใหญ่ขนาดเนี้ย นึกไม่ออก เอา ลาดลงไป โอ้โห เก็บครบไหมเนี่ย มา ลุยครับ อือหือ มันหมด ใหญ่มาก อือหือ โคตรอร่อย ลุยครับ อืม มา ความสองนะฮะต่อหมูเจ๊หมายสุดยอดมากโคตรเฉียบ